สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวสไลม์เป็นสไลม์เนื้อ นุ่มๆนะทำเองด้วย แล้วก็อันเนี้ย10 บาท ประมาณ 10 บาท แต่ถ้าอยากได้จัมโบ้ขึ้นไปอีกก็ประมาณ 25 นะคะ ก็ถ้าอยากได้จัมโบ้อีกก็ประมาณ 60 ก็เนื้อเท่ากัน แต่ว่าถ้าอยากใส่สีก็ไม่คิดตังค์เพิ่มนะคะ เนื้อแบบเหมือนกัน นะคะ เนื้อยืดๆเนาะ นี่แหละก็ แล้วเขาจะเด้งๆนะคะ เราจะจิ้มให้ดูนะคะ แต่ห้ามให้โดนอากาศนะ โดนได้แต่อย่าโดนเยอะ ก็ รีวิวให้ดู ID Line เราก็ไม่บอก แต่ว่า เราจะให้ คนเนี่ย บอกถ้าอยากได้ก็ เขียนพิมพ์ใต้คลิปเลยว่าอยากได้ เราจะส่งไปรษณีย์ไปให้ แต่ให้อยู่ไกลแล้วก็ อยู่ประเทศนอกแล้วก็ไม่ไหวนะคะ โอเค อันนี้เป็นสไลม์เนื้อนุ่มนะคะ คิดเอง ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกสูตรนะ จะมา ไม่ได้จะมาบอกสูตรหรอก จะมาทำให้ดูเลยแหละ ก็เป็นคลิป ที่ทำสูตรให้ดูอาจจะเป็นคลิปสุดท้าย ก็เพราะแม่ไม่ให้ทำแล้ว แม่บอกว่าถ้าทำส่งออเดอร์ให้ลูกค้าเสร็จปั๊บแม่จะเลิกให้ทำเลย เพราะว่ามันเปลืองเงิน มันแพง กาวก็แพงแล้วอะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแอบทำ คลิปหน้าต้องเสียงเบาๆนะคะ เพราะว่า แม่จะด่า อันนี้จะเป็นยืดๆนะคะ เป็นเนื้อสไลม์ของเรา เขาจะนุ่มๆ เดี๋ยวขยับกล้องให้ดูนะคะ เล่นบนนี้ดีกว่า นุ่มมากนะคะ ก็ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้ บอกใต้คลิปเลย บอกมาด้วยว่าบ้านอยู่ไหนนะ โอเคค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตาม ห้ามกด ไม่ชอบ ขอให้กดชอบนะคะ ก็ ถ้าสนใจเขียนมาใต้คลิปนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ